นี่ครับจัดส่งกันอีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็นโอเล็กเครื่อง สิบสี่ แรงครับ เตรียมจัดส่งให้พี่วรวัฒน์นะครับ อยู่ที่อำเภอโนนดินแดงนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ นี่ครับคันนี้ลูกค้าสั่งทำสีพิเศษนะครับ สีดำแดง นะฮะกระทะดำ ตัวบอดี้ดำแดงนะครับ คันนี้เก็บงานให้เบ็ดเสร็จนะฮะราคาอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้เป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับ ตัวถาดตัดปรับได้ถึง สี่ ระดับนะครับ นะฮะ นี่ พาชมรอบคันครับ เก็บงานให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับเป็นคันเร่งนะครับ เดินหน้าถอยหลังนะฮะตัวควบคุมเดินหน้าถอยหลัง มีระบบไฟส่องสว่างด้านหน้าให้นะครับ คันนี้เป็นยางเดิมทั้งหมดสี่เส้นนะครับ สภาพสวยเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราเอารถขึ้นกันเลยนะครับ นะสำหรับลูกค้าทางไกลนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ เรามีช่างนะครับผู้ชำนาญงานนะครับ ไปส่งให้ถึงบ้านลูกค้านะครับ ไปส่งพร้อมอธิบายวิธีการใช้งาน แล้วก็การบำรุงรักษาเครื่องยนต์ให้ถึงสวนเลยนะครับ ไปครับ เอารถขึ้นกันเลย